คุณผู้ชมคะการรวมกันเข้าสู่ประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า หรือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้านหนึ่งก็จะเพิ่มความเป็นอัตลักษณ์ร่วมกันของประชาคมอาเซียนนะคะที่มีประชากรเกือบ หกร้อย ล้านคน แต่ถ้ามองแยกย่อยลงไปอีกนะคะก็จะมีอัตลักษณ์ร่วมกันก็คือกลุ่มคนมุสลิมที่พูดภาษามลายูมากถึง สามร้อย ล้านคน สัดส่วนครึ่งหนึ่งนะคะของประชากรอาเซียนค่ะเลขาธิการอาเซียนบอกว่าการปรับปรุงคุณภาพการศึกษาของคนที่พูดมลายูในในประเทศไทยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เมื่อเอ่ยถึงโรงเรียนปอเนาะความรับรู้ของสังคมไทยอาจจะนึกถึงโรงเรียนที่เน้นการสอนศาสนาเป็นหลักในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะและยิ่งในช่วง แปด ปีที่เกิดปัญหาความรุนแรงในภาคใต้ภาพลักษณ์ของโรงเรียนปอเนาะอาจจะไม่ค่อยเป็นเชิงบวกมากนัก และในฐานะที่เป็นหนึ่งในนักเรียนที่เคยได้รับการศึกษาจากโรงเรียนปอเนาะและครอบครัวได้เสริมสร้างโรงเรียนปอเนาะบ้านตาลจังหวัดนครศรีธรรมราชมาครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี คุณสุรินทร์พิสุวรรณเลขาธิการอาเซียนยิ่งเห็นความจำเป็นของการให้ความสำคัญต่อคนมุสลิมที่พูดภาษามลายูในพื้นที่ภาคใต้ของไทยโดยเฉพาะเพื่อการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
พี่น้องกลุ่มนี้พูดภาษามลายูอยู่แล้ว แต่เป็นมลายูสำเนียงปัตตานีสำเนียงภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งก็เหมือนกับสำเนียงกลันตันตรังกาโนเกดะและเปอร์ลิส สี่รัฐที่เคยอยู่กับประเทศไทย เพราะฉะนั้นสามล้านกว่าคนนี้จะเป็นสะพานเชื่อมที่ดียิ่งในการนำประเทศไทยเข้าสู่อาเซียน เพราะครึ่งหนึ่งของอาเซียนหกร้อยล้านเนี่ยจะเป็นคนที่พูดภาษามลายู
คนมุสลิมในไทยที่พูดภาษามลายูมีมากถึง สาม ล้านคน และจะเป็นสัดส่วนสำคัญในการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารในประชาคมอาเซียนที่จะมีคนพูดภาษามลายูได้ถึง สามร้อย ล้านคนนะคะ เป็นสัดส่วนครึ่งหนึ่งของประชากรอาเซียน หกร้อย ล้านคน
เกือบสามร้อยล้าน เพราะเฉพาะอินโดนีเซียเองนี่ก็สองร้อยสี่สิบกว่าล้านก็ไปแล้ว ในทางใต้ของไทยมาเลเซีย หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่คนจีนในมาเลเซียคนอินเดียในมาเลเซียก็พูดภาษามาเล คนในสิงคโปร์ จริงอยู่ว่าชาวมาเลมุสลิมเป็นชนกลุ่มน้อยในในสิงคโปร์แต่คนสิงคโปร์เองก็พูด ภาษามาลายู เพลงชาติของสิงคโปร์ขณะนี้น้อยคนที่จะทราบเพลงชาติของสิงคโปร์ขณะนี้ยังเป็นภาษามาลายู
ทุกวันนี้โรงเรียนปอเนาะทั่วประเทศมี สี่ร้อย โรงเรียนนะคะ ผลิตนักเรียนที่จบระดับม หก ปีละ ห้าพัน คน แต่โอกาสที่จะศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยอาจจะไม่เปิดกว้างเท่ากับนักเรียนที่พูดภาษาไทยกลาง การปรับเปลี่ยนทัศนคติและยุทธศาสตร์จึงสำคัญมากในการทำงานของภาครัฐร่วมกับภาคประชาชนนะคะ เพื่อให้การศึกษาเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย และหนึ่งในกิจกรรมที่จะกระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้คนเห็นความสำคัญของคนมุสลิมในอาเซียนมากขึ้นนะคะ ทางเลขาธิการอาเซียนได้เชิญดรมหาเทโมฮัมหมัด อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียมากล่าวปาฐกถาพิเศษในประเทศไทยนะคะ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม ขณะที่วันพรุ่งนี้ก็จะพบกับคุณอันวาอิบราฮิมนะคะสำหรับเลขาธิการอาเซียนค่ะ เพื่อมาพูดที่ศาลากลางจังหวัดปัตตานี งานนี้ก็น่าที่จะได้รับความสนใจกันมากนะคะ เมื่อผู้นำศาสนาและผู้นำชุมชน เตรียมที่จะเข้าพูดคุยกับคุณอันวาอิบราฮิม ผู้นำฝ่ายค้านของมาเลเซียด้วยค่ะ